สุขสบายดีพอแม่พี่น้องป้องไปมดสูขคู่สุ้คนเป็นสังไดหวังว่าทุกทุกคนคงจะสบายดีพอดีว่ามื้อนี้อากาศดีดีแล้วมื้อนี้จันทรุกเองก็จะมาเพาะเม็ดบักเอื้อหรือว่ามาก้าเบี้ยบักเอื้อหรือว่าเบี้ยฟักทองนั่นเองพอดีว่าพี่น้องเอาห้มาละ ช่วงนี้เขานาฮ้อนก็จะเล้ยปูกพักปุกหญ่าแล้วนี่ก็เป็นขัง้งแรกเนาะที่จันซุกจะล้องเพาะหรือว่าลองกล้าเบี้ยบก,กื้อหรือว่าเบี้ยฟักท้องก็จะมีทั้งของลาวของไทยและก็จะมีทั้งของตีนีเนาะมีหลายย่างดีพี่น้องเอาให้ ก็มีหมักน้ำเต้าน้ำนอหมักน้ำเต้าที่เป็นนวยน้ำเต้าเนาะแล้วก็เป็นหมักเอื้อน้ามีหลายแนวผสมประสานกันแล้วก็จะลองเบิงเพราะว่าเบิงมาจาก YouTube น้าเขาจะบอกว่าเขาจะต้องนําเม็ดบักเอื้อนั่นไปชซน้ําประมาณห้าหรือหกส่วมแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาไปปิดฝาหรือว่าเอาไปเก็บไว้ประมาณสองสามมื้อหลังจากที่เม็ดงอกแล้วเขาก็จะน้าไปลุงดินเนาะเดี๋ยวเขาก็สิมาไปเบิงว่าวิธีเนาะเดี๋ยวเขาสิไปเบิงวิธีว่าเห็ดแนวไหน ลองพิดลองถือกับบุเป็นอย่างพีนงพ่น้องเพราะว่าจันทรุกเองกะเฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนยูน่รนรนกระดัปลูกพักปลุกหน้าพอได้อยู่ได้กินเนาะเดีย๋ยวเขาสีมาไปเบิง้งขันตอนวิธีเนาะพอเบี้ยบอกนื้อนี่ก็จะมีพี่น้องเอาให้มาหลายลายอ่านหลายอย่างพีนง่น้องแนวละหน่อยก็หลายแนวก็จะมีเม็ดบอกเนือ้อของสีในกลางเตา แล้วเนาะก,ก็จะมีพี่น้องก,ก็จะมีอ่าเม็ดบักเออเนาะมีทั้งของมีทั้งของไทยของลาวแล้วก็มีทั้งของจีนแล้วก็นี้มีหมากน้ำเต้าเนาะเดี๋ยวฮ่อก็จะนํำเดี๋ยวฮก็จะน้ำเม็ดบักเอือนี่เนาะลงไปเลยประมาณห้หรือหกสุวนง เราก็จะดําเม็ดนี้ลงไปเลยแนวละหน่อยหลังจากนั้นเราก็จะแช่น้ำไว้เนาะประมาณหาหรือหกชั่วโมง หลังจากที่เฮาแซ่เม็ดบักเอื้อประมาณห่างหกส่วงแล้วเฮาก็จะเอากลองหรือกราบแบบนี้มาแล้วหลังจากนั้นเฮาก็เอาเม็ดบักเออ้อนี่วางลงไปเอาเม็ดบักเอื้อที่เฮาแซ่นี่วางลงไปแล้วก็ยหายๆคีเคียนะหลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำสีเพื่อให้กระดาษเพื่อให้เืีอเนี่ยเปียก แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะปิดเนาะปิดไว้ประมาณสองสามมื้อเขาก็เบิงนเนาะว่ามันงอกแล้วหลังจากนั้นเขาก็นําออกไปลุงดินเดี๋ยวเขาไปเบิงเนาะว่าสองสามมื้อเม็ดบมือกสีงอกออกมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะนําออกไปลุงดินนี่ก็ผ่านไปสามวันแล้วเขาก็จะมาเบิงนี่ก็เมนเกนเอือเนาะก็จะงอกออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นทฮาก็จะนำเม็ดบังเอ้อที่ว่างอกแล้วน้ำออกไปลงดิน